ค่ะสวัสดีค่ะ ได้รับรถ โตโยต้า camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถตรงปก ส่งถึงบ้าน รถราคาไม่แพงด้วยค่ะ บริการดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ใครที่กำลังหา Honda Civic FC สีดำสภาพดีๆ ตัวท็อปนะครับ ราคาแบบนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามาที่โปรบ้านได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับ มีรถสภาพสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับผม ใครเป็นสาวก Honda FC นะฮะ วันนี้นะครับผมมี FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเจ็ด นะฮะ ที่ใส่ล้อแม็กซิ่งมาด้วยนะครับผม จัดทรงให้สวยๆนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เกียร์นี่คือของเดิมหมด ไม่ได้มีการตกแต่ง modify นะครับ จัดทรงให้สวยให้หล่ออย่างเดียวนะฮะ คันนี้นะครับเป็นปี สิบเจ็ด แท้นะครับ เป็นสีดำเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวย แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับผม ผมจะพามาชมนะฮะว่าเจ้า Honda Civic คันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไง ออปชั่นต่างๆ มีอะไรบ้างแล้วล้อแม็กต่างๆเนี่ยมันเป็นล้อแม็กของอะไรบ้างนะฮะ ก่อนจะไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดชื่นชอบก็ติดตามมาด้วยนะฮะ ถ้าเกิดกดแล้วนะครับไปชมกันได้เลยครับผม Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านสภาพดีมากนะครับ เป็น สิบเจ็ด แต่ว่ายังไม่ใช่ minor change นะ นี่ครับกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม รถเป็นสีดำเดิมโรงงาน Honda Civic FC เนี่ยมันจะมีดำสองแบบ คือจะเป็นดำมุกกับดำเบอร์กันดี้ คันนี้จะเป็นดำมุกแบบดำเลยนะฮะ ไม่ได้ออกเหลือบม่วงนะครับผม แล้วก็ตามชิ้นงานต่างๆนะครับ ไฟตัดหมอกข้างล่างครบหมดนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้าครับ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่หักนะครับ สภาพดีหมดเลยนะครับผมนี่สวยงามมาก สีดำเดิมโรงงานนะครับ มันจะมีเก็บสีแค่บางชิ้นนะครับ แต่รับประกันโครงสร้างทั้งหมดเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแล้วก็ไม่มีชนหนักนะครับผม ด้านข้างจะมีตรงนี้จะจะเป็นไฟหรี่ด้วยนะฮะ ส่วนล้อแม็กครับผมที่ใส่มานะครับล้อแม็กเป็น RE สามสิบ นะครับ นี่ล้อแม็กเบิกใหม่นะริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ มาพร้อมกับยางคันกุกยางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะโช้คเดิมแต่ว่าทำเป็นสปริงโหลดมานะครับ เนี่ยพอดี สอง นิ้วสอดพอดีนะครับ fitment สวยนะครับ ตามซุ้มล้อต่างๆพลาสติกเดิมอยู่ครบหมดนะครับ สภาพดีมาก ดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกเดิมจากโรงงานนะครับผมกระจกหูช้างสีดำเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัดด้วยนี่ครับเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับผมไม่มีกันสาดนะกันสาดไม่มีนะครับผมจะเป็นคิ้วโครเมียมเดิมโรงงานแบบนี้รอบคัน แล้วก็มือประตูก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมาก เปิดเข้ามาด้านในนะครับรถสีดำของ Civic นะครับมันจะทำเป็นดำตัดกับสีครีมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดำโครเมียมมันก็สีครีมกระจกไฟฟ้านะครับทั่วไปแบบนี้เลยสวยงามมากๆครับรถสะอาดมากๆเลยนะครับแล้วก็ตามหัวน็อตนะครับน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมาเลยนะครับทุกอย่างอยู่สภาพเดิมสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ส่วนเบาะด้านในนะครับนี่จะจะเป็นเบาะสีครีมนะครับนี่คือเบาะเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการหุ้มไม่ได้มีการทำใหม่นะครับผม อ่าหนังเดิมๆเลยครับทำความสะอาดใหม่ทำสปาใหม่หมดแล้วนะครับสครับเพจ Civic เดิมโรงงานอยู่ครบนะแล้วก็ น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับไม่เคยมีตรงไหนแกะไม่เคยมีถอดมาเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ เขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับในเครื่องกระถังตรงตามเล่มนะครับแล้วก็หมุดทั้งสองข้างนะครับไม่เคยมีการถอดออกไม่เคยมีการทำใหม่นะครับผม อ่าตรงตามเล่มเลยสามารถขอดูเล่มได้ครับ นี่ครับแผงข้างประตูต่างๆนะครับสวยงามมากนะครับสภาพดีเลยนะครับผม อ่าสวยงามแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับผมทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีตรงไหนที่ต้องทำเพิ่มเลยนะครับดูตรงด้านข้างนี้นะครับที่มันมาจากสายการผลิตจากป้ายแดงเห็นไหมยังอยู่ครบหมดนะครับตามสันตามคมเดิมหมดแปะข้างก็ไม่มีชนหนักก็ไม่มีพลิกคว่ำก็ไม่มีนะครับผมนี่เราดึงตะเข็บให้ดูแบบนี้เลยครับส่วนเบาะด้านหลังนะครับผมผ่านการใช้งานมาน้อยครับนี่ครับดูดูจากเนี่ยฟองน้ำตรงหนังได้ครับตรงนี้สภาพดีมากแล้วก็ตรงกลางจะมีนี่ชิบะแขน นะครับ สภาพเดิมหมดเลยครับสภาพสวยแล้วก็ตามหลังคานะครับ ไม่มีลงอักขระใดๆนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลย สวยงามมากครับข้างในสะอาดมากครับคัน Civic คันนี้ ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับเป็นยางสเปคเดียวกันนะครับผมเป็นยางคันกุกนะ อ่าสเปคนะเมื่อกี้ข้างหน้าผมไม่ได้บอกนะคันนี้สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับได้ล้อแม็ก RE สามสิบ หมดเลยนะครับผมน็อตซิ่งก็ใส่เหมือนกันดิสเบรกครบสี่ล้อนะครับอ่าสภาพดีมากเนี่ยด้านท้ายก็คือจะเป็นโช้คเดิมหมดนะครับทั้งคันเนี่ยเป็นโช้คเดิมแต่ว่าเราทำสปริงโหลดนะให้มันเตี้ยลงนะครับให้มัน fitment มันสวยขึ้นนะครับผมแต่ว่าขับเนี่ยไม่มีขูดแบบว่าขูดตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเอาแค่ fitment มันสวยๆเฉยๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ Civic อี แอล คันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายนี่ไฟเบรกตัว C นะครับ สวยงามมากเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดกล้องถอยหลังในตัวมีครบเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะไม่ใช่เครื่องเทอร์โบนะครับ แล้วก็เปิดด้านท้ายตรงนี้นะครับ มาดูโครงสร้างกันน็อตฝาท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับผมน็อตฝาท้ายนะครับมีเก็บสีมานะครับมีแกะทำสีมานะครับแต่ว่า ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมนี่ดูได้เลยครับแต่เก็บทั้งสองฝั่งนะครับสวยงามนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยผมผมไม่ว่ากว้างเลยนะครับผมนี่ยางอะไหล่นะครับตัวโฟมที่มีแม่แรงเดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่ยางอะไหล่เดิมอยู่ครบนะไม่เคยมีการถอดมาเลยนะครับผมแล้วก็นี่ตะเข็บด้านล่างครับเม็ดอาร์คต่างๆแล้วก็ซีลกาวซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบนะคันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำหรือน้ำท่วมแล้วก็ไม่ใช่รถติดแก๊สด้วยนะครับสภาพดีมาก เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ครับจะเป็น อี แปดห้า อี สิบ เติมได้หมดแล้วนะครับผม นี่ครับรถสีดำเงาเดิมโรงงานนะครับตัดด้วยล้อแม็กสีเงินสวยงามมากครับรถไม่กลืนกันเลยนะครับนี่สีเงินมันก็จะเหมือนตัวโครเมียมตรงนี้นะครับทำให้รถมันดูสว่างขึ้นเลยนะครับผม fitment สวย ยางหลังฝั่งขวาสเปคเดียวกันยางฮันกุกเหมือนกันล้อแม็ก RE30 เหมือนกันนะครับผมสภาพดีเลยนะครับยางปีสองพันยี่สิบสอง แผงข้างประตูฝั่งคนนั่งฝั่งขวานะครับผมเดิมๆเลยครับหนังต่างๆอยู่สภาพดีหมดเลยแล้วก็นี่ฮะเม็ดอาร์ประตูนะครับกลมเดิมมือสวยตอกชัดนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับ รับประกันว่าเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ เดิมจริงๆนะครับเดิมมากๆ ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ นี่เลยครับน็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับสภาพเดิมหมดเลยรถไม่เคยแกะมานะครับประตูไม่เคยถอดนะครับผมสติกเกอร์งมยางสติกเกอร์ไซส์งมยางนะครับผมแล้วก็นี่ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเฉพาะคนขับนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ เม็ดอาร์ประตูฝั่งคนขับนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีมากสภาพสวยงามเลยนะครับผม เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยเรารับประกันโครงสร้างเดิมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แผงข้างประตูฝั่งคนขับมีอะไรบ้างพับกระจกหูช้างนะตรงนี้ประตูปัดกระจกนะครับผมแล้วก็ ปลดล็อกประตูล็อกประตูกระจกออโต้คู่หน้านะคู่หลังเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม นี่ครับด้านในคร่าวๆก็จะมี push start นะครับพวงมาลัยมัลติฟังชั่นสองฝั่งมีกล้องถอยหลังในตัวที่เป็นจอใหญ่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นจะไปดูด้านในนะผมจะให้ดูห้องเครื่องนะว่า หนึ่งจุดแปด คันนี้เครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างสภาพสวยไหมครับไปชมไหมครับผมอย่างที่ผมได้แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่ามีเก็บสีมานะครับด้วยว่าสีดำเนาะมันก็เก็บสีมาทั่วไปนะครับแต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดมันเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็จะมีเก็บสีมานะครับชิ้นนี้เก็บมาแล้วนะครับผมเก็บฝากระโปรงมาแต่ว่าแก้มนะครับแก้มเดิมหมดนะฮะซอกด้านในนี่เห็นไหม เนี่ยซอกด้านในต่างๆตรงตามเบ้าโช้คไม่เคยถอดนะแล้วก็ตามแก้มเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ แก้มไม่เคยถอดไฟหน้าไม่เคยถอดนะครับ คือพยายามให้ดูว่าว่ามันเป็นของเดิมนะครับถ้าบางคนกังวลว่าเอ้ยเขาทำสีมาเดิมหรือเปล่านะครับเดิมแน่นอนนะฮะ นี่ครับ เก็บสีเป็นเรื่องปกติมากครับแต่ว่าขอให้การันตีได้ว่ารถไม่อุบัติเหตุหนักนะฮะ นี่เดิมหมดเลยนะครับสภาพสวยมาก เรารับประกันได้นะครับ ว่ารถนี้รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มเลยนะครับผม สภาพดีมากครับห้องเครื่องคันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะครับเครื่องยนต์จะเป็น อาร์ สิบแปด นะครับผมเป็นจะเป็นบล็อกตัวเก่งของเจ้า Honda เขานะครับคันนี้ก็จะมีโหมด Eco ต่างๆ เพื่อขับมาประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ดูน้ำมันเครื่องซะหน่อย โอ้น้ำมันเครื่องยังใสมากเลยอ่ะนี่ เห็นไหมฮะ ดูความใสของเขาได้ครับ น้ำมันเครื่องใสมากนะครับคันนี้ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาไม่กี่พันโลนะครับเพราะว่าดูจากความใสของเขาเนี่ยคือสภาพยังดีอยู่เลยนะครับอันนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมานะครับประวัติศูนย์ตรงเป๊ะนะครับแล้วก็สภาพแบตเตอรี่เป็นแบบพูม่านะครับเป็นแบตแห้งนะ แบตของดีเลยครับคันนี้ก็พวกตามปั๊มต่างๆนะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่แตกนะครับแล้วก็ไม่ขุ่นนะนี่กระปุกน้ำยาพักหม้อน้ำนะครับ สภาพดีหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับ มีรถเก็บสีมาบ้างนะครับ แต่ก็รับประกันโครงสร้างเดิมให้หมดเลยว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม แล้วก็ไปชมด้านในนะครับว่าเจ้าออปชั่นของเจ้า หนึ่งจุดแปด อี แอล มีอะไรบ้างไปชมเลยครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับคันนี้รถเข้าศูนย์ตรงตลอดทุกระยะนะครับ แล้วก็สภาพดีมากครับด้านในความสะอาดถือว่าดีเยี่ยมเลย หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังชั่นสองฝั่งใช่ไหมมี cruise control ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงก็จะมีปรับตรงนี้ได้ครับสายวางสายได้หมด จอกลางก็จะเป็นจอที่มันต่อบลูทูธได้แล้วหมดนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธต่อได้หมด เป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่แบบนี้เลย อ่า นี่กล้องต่างในตัวเขานะครับปุ๊บ นี่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องสามแบบตามสไตล์ของเจ้า Honda เขานะฮะ ด้านล่างนี้นะครับ โซนแอร์ฝั่งนี้จะเป็นปรับ ความแรง ฝั่งนี้ปรับอุณหภูมินะ เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เกียร์สปอร์ต เกียร์ landing นะครับ มีมีหมดเลยนะครับ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีโหมด eco นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคันนี้ ช่องวางแก้วสองแก้วนะครับ แล้วก็ ปลั๊กต่างๆอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ power outlet ต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมนี่อ่าอยู่อยู่ด้านล่างหมดนะ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับพวงมาลัยไม่มี paddle shift นะ paddle shift จะมีเฉพาะตัว อาร์ เอส ที่เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo ที่เป็นตัวสปอร์ตเนาะอ่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นธรรมดา เปิดไฟหรี่เปิดไฟสูง เปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟออโต้นะครับ ทั่วไปนะครับ สภาพดีมาก สตาร์ทมาเนี่ยจังหวะเข้าเกียร์เครื่องยนต์ก็ไม่ได้สั่นเนาะ ด้วยความที่เป็นเกียร์ ซี วี ที ครับ อย่างที่ผมแจ้งครับรถ ซี วี ที มันก็เวลาเข้าเกียร์เนี่ยมันเป็นแนวตรงแบบนี้ใช่ไหมอย่าไปเข้าแบบ พุทพุทแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปฟืดฟืดแบบนี้นะฮะ ก็ค่อยๆเข้าไปนะครับ ประมาณนี้รักษาเกียร์นะครับผมสภาพดีมากครับด้านในนะครับแอร์แบ็กก็คือครบเลยครับ คู่หน้าต่างๆ ก็มีครบหมดนะฮะ โอเคครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้ครับ ส่วน Civic คันนี้ราคาเท่าไหร่ขอติดตามต่อไปครับ ไปชมเลย Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสองราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมาก ใครที่กำลังหา Honda Civic FC สีดำสภาพดีๆ ตัวท็อปนะครับ ราคาแบบนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามาที่โปรรถบ้านได้เลยครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็มีบริการให้นะฮะ ดูต่างจังหวัดซื้อยังไงนะฮะ ถ้าซื้อสดนะครับ แชร์ location มาครับชำระเงินครบครับ รอเราบนที่หน้าบ้านได้เลยครับ ทางร้านจะมีรถสไลด์นะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านให้เลยนะครับผม ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับโอนมาแล้วจองเข้ามาครับ จะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้าน เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เราจะมีเจ้าที่ส่งรถถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะฮะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทำเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับผม ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทาง แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางการโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ผมแม็กนัมมาก็เจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ปี สิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนสองนะรับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับผม สภาพดีๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ